สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามากินผัดมาม่าใส่หมูนะคะ อันนี้พอดีมาซื้อของอยู่มีนบุรีเนาะ ก็เลยแวะกินข้างทางเนาะ นี่น่ากินมากเลย อันนี้เขาก็จะมีเป็นมะนาวให้เนาะ แล้วก็จะเป็นน้ำซุปนะคะ
หมดยัง
โอเค เรามากินกันเลย นี่ใส่ไข่ด้วยนะ แม่ค้าทำอยู่คนเดียว ลูกค้าเยอะมาก อร่อย อร่อย แซ่บแซ่บอยู่เด้อ แซ่บหลาย
เดี๋ยวกินหมดยังฮะอย่าเพิ่งยิ้มลูก แม่มันอิ่มแล้ว แต่มันกินได้เยอะอยู่
บีบมะนาวใส่นิดนึง
เอาอีกคำหนึ่งลูกเอากินก่อนเดี๋ยวพ่อตักน้ำซุปมาให้ลูก
แซ่บแซ่บข้าวเที่ยง น้ำซุปหอมดี
อิ่มยังพ่อกินนะระวังน้ำหกนะลูก
บรรยากาศก็ดี ลมตลอดเลย กินคำใหญ่ๆก็สดน้ำซุปอีกสักรอบ